มาราธอนครับตัดสินใจครับนี่ครับ announce Kaspa mining operation ว้าวนะฮะข่าวนี้ไม่ใช่เล่นๆนะเรื่องของบริษัทขุดเหมืองบิตคอยระดับชั้นนำของโลกนะครับตัดสินใจมาขุด Kaspa กับเขาด้วยนี่เพราะ Kaspa เป็น Proof of Work นะฮะแล้วก็การลงทุนเนี่ยก็เรียกว่าไม่ยากเย็นอะไรนะฮะใช้ know how เดิมทุกๆอย่างก็แชร์แชร์ facility กันได้นะครับอ๋อนะทำให้ Kaspa เนี่ยเป็น Open Source Decentralized Fully Scalable แอล หนึ่ง Protocol นะก็ต้องบอกว่า Kaspa ก็ได้รับความน่าสนใจกลับมาอยู่ในพอร์ตอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากข่าวนี้ ผมไปเช็คราคา Kaspa หลังจากที่ทางมาราธอนเนี่ยประกาศจะขุดเนี่ยก็เด้งตัวแต่ก็ไม่มากนะเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ว่ากระชากกระเชิกอะไรขึ้นไปนะแต่แน่นอนแหละ Kaspa ตลอดในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา หนึ่ง ปีที่ผ่านมาภาพรวมคือดีมากๆนะก็คือขึ้นนะแต่ก็ไม่รู้ว่าข่าววันนี้มันก็ไม่ค่อยได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่สำหรับไอตัวมาราธอนที่เข้ามาขุดนะฮะแต่ว่าก็อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นการการันตีนะ endorse Kaspa ต่อไปนะว่า Kaspa จะ to the moon ต่อไปหรือเปล่า